สวัสดีค่ะเด็กๆ และผู้ปกครองทุกท่านเจอกันอีกแล้วกับห้องเรียนครูปุ๋ย วันนี้คุณครูปุ๋ยมีกิจกรรมเสริมให้เด็กๆ ฝึกเขียนและก็ฝึกอ่านนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะสระอา กาสะกดว่ากออากา จาสะกดว่าจออาจา ดาสะกดว่าดออาดา ตาสะกดว่าตออาตา บาสะกดว่าบออาบา ปาสะกดว่าปออาปา ขาสะกดว่าขออาขา นาสะกดว่านออานา ให้เด็กๆฝึกเขียนลงไปในสมุดนะคะ จากนั้นส่งคลิปการอัดเสียง เด็กๆอ่านตามที่คุณครูปุ๋ยบอกไป แล้วก็ส่งคลิปมาให้คุณครูปุ๋ยได้ฟังด้วยนะคะ วันนี้คุณครูปุ๋ยต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมฝึกอ่านและฝึกเขียนส่งมาให้คุณครูปุ๋ยดูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะเด็กๆ